สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมอาจารย์โตโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับผมมีรถรุ่นใหม่มาอวดพวกท่านอีกแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะเจอผมที่ไรนะ ย่อมมีสิ่งดีๆมาฝากทุกท่านนะครับ และนี่ครับ CHR GR Sport สำหรับรถ CHR GR Sport นะครับสิ่งที่เปลี่ยนใหม่นะครับทางด้านนี้นะครับบอกเลยว่าโอเค รุ่นเดิม Hybrid Premium Safety ราคา หนึ่งหนึ่งสามเก้า ยังมีอยู่เหมือนเดิม แต่คันนี้อัพ ในส่วนในส่วนของตัวเกี่ยวกับแพ็กเกจความสปอร์ตเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือจะเปลี่ยนด้านหน้าฝั่งนี้ใหม่ทั้งหมดเลยนะ นี่โซนด้านหน้านะ ก็คือจะเป็นชุดกันชนด้านล่างนี้นะครับ มีครอบไฟตัดหมอกด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีชุดสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ออกแบบสำหรับ GR Sport นะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนกับ เป็นลิ้นดักลมไปในตัวนะครับทำให้ดูดุดันเพิ่มมากขึ้นนะครับ นอกนั้นนะครับเรายังคงดีไซน์เดิมไว้นะครับทำให้รถเนี่ยมันดูเข้ากันนะครับเข้ากันนะครับ เราจะมี badge หรือ emblem นะครับ GR Sport อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้มันดูเอ้ยดูดีนะเนี่ยดูแบบดูของแพงนะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์เหมือนเดิมครับ สี่ จุดครับ มาดูด้านข้างกันดีกว่าครับ ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วสีดำนะครับ มากับยาง Michelin Primacy สี่ นะครับ สอง สอง ห้า ห้า สิบ สิบแปด นะครับ ซึ่งจะเป็นยางสเปคเดียวกับ Corolla Cross นะครับ เป็นยางตระกูลเงียบนะครับ แล้วก็ให้ความนุ่มนวลนะครับ แล้วก็ล้อขอบ สิบแปด เนี่ยดีไซน์ใหม่สีดำนะครับ แล้วก็ในส่วนไฮไลท์อยู่ที่ช่วงล่างครับ ช่วงล่างเรามีการปรับจูนใหม่ในส่วนของตัวโช้คอัพและสปริงนะครับทำให้ขับขี่สนุกสนานเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับพ่อบ้านสายซิ่ง หรือวัยรุ่นสายใจร้อนนะครับ ผมว่าคันนี้เหมาะครับ ทางด้านข้างครับ ทางด้านข้างสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือจะเป็นตัวสเกิร์ตด้านข้างตัวนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว GR Sport นะครับ แล้วก็ตัวทางด้านท้ายครับ สิ่งที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือจะมีชุดด้านท้ายกันชนท้ายทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมกับมีสเกิร์ตด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนครีบรีดอากาศนะครับ เป็น diffuser ในตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยก็จะมีไฟตัดหมอกหลังมาให้อยู่แล้วนะครับ มี emblem GR Sport ทำให้เรารู้ว่าคันนี้มาใหม่ เข้ามาในส่วนของตัวภายในสิ่งที่เห็นเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือคันนี้จะเป็นภายในสีดำทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมกับตัวตกแต่งเข้ากันกับ piano black ของเดิมนะครับที่เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็พวงมาลัยนี่จะหุ้มด้วยหนังแท้นะครับ หนังนุ่มมากเลยอ่ะ น่าจะเป็นพวกหนังนาป้านะครับ แล้วก็นี่มีเย็บด้วยด้ายสีดำนะครับ วงพวงมาลัยด้านบนมีเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นแบบ perforated ก็คือเป็นหนังแบบเจาะรูนะครับทำให้เวลาขับแล้วมันดู สปอร์ตเหลือเกิน น่าเหยียบบนทางด่วนนะครับ อ่า นี่ครับ สัญลักษณ์ GR Sport ที่วงพวงมาลัยนะครับ นี่ทำให้รู้ว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ สุดท้ายครับ แน่นอนครับ ปุ่มเพิ่มพลัง นะปุ่มปลดปล่อยพลัง ปุ่ม power จะเป็น GR Sport ด้วยนะครับ เท่มากเลยอ่ะนะครับอ่ะถัดมาก็จะเป็นเมื่อกี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าคันนี้เป็นภายในสีดำนะครับ ที่มัน match กับตัว piano black ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็นี่แผงข้างประตูนะครับ ทุกอย่างจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย แล้วก็ด้านบนอ้ออันนี้หุ้มหนัง หนังนุ่มด้วยโหเวลากดแล้วนิ่มมือมากเลยนะครับ อันนี้ส่วนมากจะมีในรถแพงๆนะ นี่เราก็ใส่มาในตัว GR Sport ด้วยนะครับทำให้แบบ ดูแบบผสมผสานกันระหว่างความสปอร์ตแล้วก็ความหรูหรานะครับลงตัวมากๆนะครับ ตัวเบาะนะครับ เบาะหนังเนี่ยของเราเนี่ยแม้ว่าจะเป็นโครงเดิมแต่เรามีการเย็บใหม่นะครับ มีการเย็บใหม่ ตรงนี้จะเป็นด้ายสีเงินนะครับ สีเงินเงินออกเงินเงินเทาๆนะครับ นี่สัญลักษณ์เอาไว้เซลฟี่ GR Sport เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ครับก็คือมีในส่วนที่เปลี่ยนแปลงนะครับ หนึ่ง ภายในสีดำ สอง แผงข้างประตูสีดำทั้งหมดเลย สาม แผงบูดด้านบนคอนโซลหุ้มด้วยหนังแท้สีดำ สี่ นี่นะครับ วงพวงมาลัยด้านบนเป็นแบบ perforated เจาะรูนะครับ ห้า เบาะหนังนะครับ เป็นสีดำแล้วก็มี stitching สีเทา หก นี่สัญลักษณ์ GR ที่เบาะ เจ็ด สัญลักษณ์ GR ที่พวงมาลัย แปด ที่ตัวปุ่มกด start นะครับ กลิ่นอายของความสปอร์ตนะครับยังติดจมูกอยู่เลยนะครับสำหรับรถ CHR GR Sport คันนี้นะครับเหมาะสำหรับใครครับเหมาะสำหรับคนที่ใช้รถเล็กอยู่ หรือใช้รถเก๋งอยู่ และอยากจะเปลี่ยนรถนะครับอยากจะเปลี่ยนรถอยากจะอัปเกรดรถเนี่ยให้มาเป็นตัว เอส ยู วี ขนาด ซี เอส ยู วี แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้คือได้อารมณ์สปอร์ตครับได้ขับขี่ที่สนุกมากขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงล่างเราเซตใหม่ได้ชุดแต่ง part รอบๆคันนะครับที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ GR Sport แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะครับรถจะมีให้ทั้งหมดสามสีครับคันนี้จะเป็นสี Red Mica Metallic ครับคันนี้ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับหลังคาดำนะครับรถจะมีหลังคาดำทุกรุ่นนะครับมีแค่สามสีนะครับสุดท้ายคือเป็นสี Platinum White Pearl นะครับสีนี้ต้องเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะครับ เพราะนั้นเนี่ยรถจะมีสามสีนะครับมีให้เลือกแบบตามที่ชอบเลยครับนะครับเพราะนั้น โอเค สรุปนะครับจุดเด่นของ CHR GR Sport คันนี้อย่างที่เราแนะนำไปนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่อาจารย์โต๊ะนะครับแล้วก็ที่โตโยต้าธนบุรีนะครับเราขึ้นที่อยู่ไว้ให้นะครับหรือท่านใดมีคอมเมนต์มานะครับเขียนคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวทางอาจารย์โต๊ะและทีมงานจะเข้าไปตอบให้นะครับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับโควิดยังอยู่กับเราแต่เราต้องรักษาสุขภาพ Stay safe รักษาสุขภาพ Enjoy การใช้รถสวัสดีครับ